สวัสดีค่ะ วันนี้สมาคม YWCA กรุงเทพนะคะ ก็มาร่วมกันทำโครงการทำดีเพื่อสังคมค่ะ ที่โรงเรียนบ้านทางตรงจังหวัดชลบุรี โดยเรามาที่โรงเรียนนี้นะคะ ซึ่งเขามีสโลแกนว่าใจสู้รู้หน้าที่สร้างความดีสีทางตรงเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสามกิจกรรมนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการปลูกต้นไม้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการทาสีนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ให้เด็กๆโรงเรียนนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกสนานกัน ก็จริงๆแล้วก็อยากเชิญชวนนะคะ หน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ กันอีกต่อไปสำหรับโรงเรียนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในนามของโรงเรียนบ้านทางตรงขอขอบคุณ YWCA กรุงเทพนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์อุปกรณ์ การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ แล้วก็ ผักผลไม้ต้นไม้ที่จะมาจัดทำสวนสมุนไพร และทุนการศึกษาที่ YWCA สนับสนุนโรงเรียนบ้านทางตรงมาตลอดนะคะ ตรงนี้ถ้าโอกาสหน้าหรือโอกาสดีต่อไปนะคะ ขอ อนุญาตเชิญชวนนะคะ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูว่าน้องๆโรงเรียนบ้านทางตรงอยู่ยังไงเผื่อมีอะไรขาดเหลือจะได้ดูแลกันไปตลอดขอบคุณค่ะ
ครับก็ ในนามของคณะครูโรงเรียนบ้านทางตรงครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่สมาคม YWCA กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เห็นความสำคัญของ โรงเรียนขนาดเล็กนะครับท่ามกลางป่าเขานะครับก็รู้สึกยินดีครับวันนี้ที่มีโครงการดีๆอาทิเช่นโครงการสวนสมุนไพรตรงนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสมาคมนะครับทางโรงเรียนบ้านทางตรงคณะครูทุกท่านก็ขอกราบขอบคุณครับยินดีมากหวังว่าโอกาสหน้านะครับท่านก็คงมาเยี่ยมดูผลผลิตตรงนี้ครับขอบคุณครับ